สวัสดีค่ะ สำรวจบอนสีหลังฝนตกนะคะ น้ำในกระบะเยอะเลยทีเดียว ต้องเอาออกนะคะ ถ้าเยอะอย่างนี้ไม่ไหว ต้องเททิ้งนะคะ เดี๋ยวแช่ไว้นานๆเขาจะ รากเน่านะคะ ฟืบนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็ค่อยๆเทออกนะคะ ช่วงนี้เจอฝนเยอะหน่อยนะคะ นี่ก็เยอะ น้ำเต็มกระบะเลยนะคะ เทออกหน่อย นะคะ นี่ก็เต็มกระบะ ก็หมั่นสำรวจบอนสีของเราบ่อยๆล่ะค่ะ อ้าว มีเขียดตะปาดในนี่น้ำตัวนี้ เนี่ยค่ะ โอ้ มาอยู่ตอนไหนนี่เราฮะ อ่ะ ปล่อยเขาไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปทำมาหากินของเขาละ ไปกันต่อที่กระบะถัดไปถัดไป โอ้ย อย่างท่วมเลยนะคะ เจอใบไหนที่เขาเก่าๆอย่างเงี้ยเราก็เก็บทิ้งนะคะ อย่างเงี้ย นี่เห็นไหมคะ รากเน่า แช่น้ำเยอะเดี๋ยว เขามีหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปทำจำนวนเนาะ หัวโตแล้วนะคะนี่ โอเค แช่ไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปทำจำนวน เนี่ยเราโดนฝนเยอะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบเป็นสนิมเนาะ เป็นเชื้อรา ตัวนี้เงินแสนนะคะ ยังท่วมเลย น้ำในกระบะนี้ก็เยอะไปหน่อย เอาออกซะหน่อยนะคะ สวยค่ะฮกหลงกระถางนี้ น้ำเต็มเลย เต็มปิมเต็มปิมนะคะ รากทะลุแล้ว นี่เป็นรัศมีเงินนะคะ มาไว้ตรงนี้แล้วกัน เททิ้งเททิ้ง ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์อีกทีค่ะ ลากันไปกับฮกหลงสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ